ช่วงนี้ ที่สุกโตก็มี คณะนักศึกษาจากอเมริกา นะมาพัก ประมาณ สามสี่ คืน เป็นนักศึกษาระดับปริญญาโท เพราะฉะนั้นก็มี หลายวัย อายุตั้งแต่ยี่สิบกว่าถึงห้าสิบ ที่เข้ามานี่ก็เป็นการมาเรียนรู้ เกี่ยวกับ ธรรมชาติ โดยเฉพาะที่เขาสนใจมากคือบทบาทของพุทธศาสนานะกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นโครงการที่แตกย่อยออกมา ของมหาวิทยาลัย ไมอามี่นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ฟลอริดาอยู่โอไฮโอ เป็นมหาวิทยาลัยที่ ระดับปริญญาโทนี่ให้ความสำคัญกับเรื่องการ เรียนรู้จากธรรมชาติมาก ไม่ใช่มาเฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียวนะเขาก็มีโครงการย่อย ไปยังประเทศอื่นด้วยนะเช่น นามิเบียแอฟริกาคอสตาริกา มองโกเลียเบลิส อินเดีย ออสเตรเลียโอ้เยอะเลย เรียกว่าทั่วโลกนะ แต่ผู้จัดก็บอกว่าเนี่ยที่ ประเทศที่ได้รับความสนใจมากนะจากนักศึกษาของเขาคือประเทศไทย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ยังมีป่าที่ อุดมสมบูรณ์อยู่หลายแห่ง ก่อนมาสุกโตเขาก็แวะไปอยู่ที่เขาใหญ่ สามสี่วันก็ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าเขาใหญ่เป็น อุทยานที่ ยังมีป่าหนาแน่น ได้เห็นช้างได้เห็นลูกช้าง นะใน สภาพธรรมชาติ ได้เห็นนกเงือกนะซึ่งหาดูได้ยาก แต่นอกจากเรื่องสีสันของธรรมชาติ เขาก็อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ธรรมะกับธรรมชาติด้วย ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของพุทธศาสนา แต่ว่าที่เด่นอย่างนึงก็คือบทบาทของพุทธศาสนากับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่นี่หลวงพ่อคำเขียนท่านก็เป็นแบบอย่าง ของการรักษาป่า แล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะ ที่สุกโตนะแต่ขยายไปถึง ภูหลง แล้วกระจายไปยัง พื้นที่อื่นบนหลังเขานี้ จึงเกิดโครงการธรรมยาตราขึ้นนะ แต่นอกจาก ความสัมพันธ์กับธรรมชาติในฐานะ ในลักษณะการอนุรักษ์ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ของโลกทุกวันนี้แล้วนี่เขาก็ยัง อยากจะรู้ว่า ชาวพุทธเราโดยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากธรรมชาติ เพราะอย่างที่รู้กันนะว่ามีในพุทธศาสนาก็มีพระ มีวัดป่าที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดิมก็ไม่ได้อยู่เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาตินะเพราะว่าธรรมชาติมันดีอยู่แล้ว แต่มาอยู่ป่าเพื่อได้ อาศัยป่าในการได้เรียนรู้สัจธรรม รวมทั้งได้เรียนรู้ สัจธรรมที่มีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วย วันนี้เขาก็ไป ปลีกวิเวกใน ในป่านะ ที่ภูกลางเนี่ยไม่ไกลจากที่นี่ เป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะ ที่มีป่าก็เรียกว่า นับพันไร่ ก็ขนาดพอดีพอดีนะสำหรับการไปปลีกวิเวก แยกตัวกันไป อยู่ในป่าตามลำพัง แต่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ เพื่อได้ สัมผัสกับธรรมชาตินะด้วย ตัวเอง แล้วก็เป็นการสัมผัสกับธรรมชาติแบบ อาศัยธรรมะเนี่ยเป็น เป็นสื่อนะในการ เชื่อมโยง ระหว่าง ตนเองกับธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะไปปลีกวิเวกในป่าเนี่ยเมื่อวานเขาก็ได้มาเรียนรู้เรื่อง การเจริญสติ ได้เรียนรู้วิธีการที่จะอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือก็ได้ในการที่ทำให้เราอยู่กับตัวเองได้ อย่างมีความสุข อันนี้พอ ปลีกวิเวกในป่าเนี่ยได้อยู่คนเดียวก็ เปิดโอกาสให้เขา เปิดโอกาสให้ตัวเองได้อยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติ หยุดเขียนหนังสือหยุดอ่านหนังสือ หยุดวางแผนอะไรทั้งสิ้นนะ ให้อยู่กับตัวเอง หรือพูดให้ถูกคือให้อยู่กับปัจจุบัน รับรู้ถึง สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เรียกว่าเปิดใจรับรู้ให้เต็มร้อย โดยที่ไม่ต้องเอาใจไปนึกถึงเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม่เป็นเรื่องงานการ เปิดใจรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่รอบตัว แล้วก็มาเรียนรู้ หรือมาดู กายและใจของตัวด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องการ เจริญสติทำความรู้สึกตัว เพราะถ้าเรารู้สึกตัวอย่าง ถ่องแท้เนี่ยมันก็จะรับรู้โลกภายนอก จากขณะเดียวกันก็ รับรู้ความเป็นไปของกายและใจด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับคนที่ อยู่กับความคิดเนี่ยเกือบตลอดทั้งชีวิต แล้วก็ปล่อยให้ใจลอยไหลไปตามความคิด ในการที่มาอยู่กับปัจจุบัน ที่นี่เดี๋ยวนี้ และแถมต้องอยู่ท่ามกลาง ป่า ซึ่ง ในสายตาคนจำนวนมากก็คือเป็นป่าที่รก แล้วก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะมีความ ตื่นกลัว ไม่แน่ใจ ที่จริงส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เป็นธรรมชาติที่บ้านตัวเองที่อเมริกา บางคนก็ ปีนเขาบางคนก็เดินป่า เป็นประจำ แต่ป่าใน อเมริกากับป่าบ้านเรามันต่างกันมาก ป่าบ้านเรามันป่าเขตร้อน แล้วก็มันอุดมไปด้วย สิงสารสัตว์แล้วก็แมลงนานาชนิด ยิ่งเป็นที่ที่ไม่คุ้นเคยก็ อาจจะมีความกลัวมีความวิตก ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะ ที่มันโผล่มาให้เราได้เรียนรู้ ถ้ามันไม่โผล่มาเลยไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ มันก็ไม่มีโอกาสได้ รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็ได้มีโอกาสที่ได้ฝึกสติ เพราะสติจะฝึกได้ก็ฝึกจากนี่แหละ จากความคิดจากอารมณ์ จากเวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น รวมทั้งจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เมื่อกระทบแล้วนี่เเราจะมี ความรับรู้ รับรู้ด้วยใจเต็มร้อยยิ่งรู้โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่ง อยู่แค่ว่ารู้เฉยๆมันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้ ว่าทั้งหมดนี้ก็ไปปลีกวิเวกอยู่ในป่า สามสี่ ชั่วโมง ออกจากการปลีกวิเวกก็มานั่งคุยกันหลายคนก็ได้เห็นตัวเองดีชัดเจนขึ้น เห็นความกลัวเห็นความวิตกกังวล แต่บางคนก็ได้พบความสงบสงัด แต่ส่วนใหญ่ก็ ใหม่ๆก็รู้สึกว้าวุ่นนะ ความคิดมันกระเจิดกระเจิง ซึ่งก็เป็นธรรมดาคนเวลาเวลาอยู่กับตัวเองเนี่ย ถ้าไม่เอาถ้าไม่มีอะไรทำไม่มีหนังสืออ่านไม่มีเพลงฟัง จิตมันก็ว่างเนี่ย มันไม่มีอะไรตรึงจิตนะ พอไม่มีอะไรตรึงจิตเนี่ยหรือไม่มีจุดสนใจให้จิตเนี่ยมันก็ เตลิดได้ง่าย ยิ่งถ้าไม่มีสติที่รวดเร็วฉับไวมันก็ ยิ่งฟุ้งกระเจิง อันนี้ก็เป็นบทเรียน ที่ ทำให้ได้เห็นนะว่า ไอ้การอยู่กับตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็จำเป็นนะ มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนเขา พบก็คือว่าเนี่ย ในป่านี่แมลงมันเยอะมากเลย ทั้งยุงทั้งแมลงหวี่ทั้ง แมลงสารพัด แล้วก็หลายคนก็ก็รู้สึกว่า รำคาญนะ แต่ที่จริงมันก็เป็นบทเรียนนะ เพราะว่า ไอ้แมลงเนี่ย ที่มัน ที่มันสร้างความรำคาญให้กับเราเนี่ย เป็นเพราะเราไม่ยอมรับมัน เมื่อใดก็ตามที่เรายอมรับ หรืออนุญาตให้แมลงเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ในป่าเนี่ย ในความรู้สึกรำคาญมันก็จะลดลง ส่วนใหญ่เนี่ย มีความรำคาญหรือมีความหงุดหงิดเนี่ยเพราะว่า ใจมันไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับการมีอยู่ของแมลงซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากในป่า หรือแม้แต่ที่นี่ก็ตามนะ เวลาเราเห็นแมลงมันบิน หรือว่ามดมากวนเนี่ย ที่จริงถ้าเราอนุญาตให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของ ประสบการณ์ของเราเนี่ยมันก็ไม่ ไม่รู้สึกรำคาญนะ ก็บอกก็ไปว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดใจยอมรับหรืออนุญาตให้ แมลงพวกนี้มันมาเป็นส่วนหนึ่งของ ประสบการณ์ของเราเนี่ย ไอ้ความรำคาญก็จะลดลง พูดง่ายคือต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับแมลง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับแมลงได้เนี่ยมันก็จะเกิด ความ สันติสุขก็ได้นะหรือความสงบ แต่ที่ความไม่สงบมันเกิดขึ้นเพราะ เราไม่รู้จักอยู่กับแมลงเหล่านั้น พอเห็นมันก็รู้สึกรำคาญขึ้นมาทันที ยอมรับไม่ได้ไอ้การยอมรับนี่สำคัญนะหรือการอนุญาตให้มัน ให้มันเกิดขึ้นให้มันผ่านเข้ามาเนี่ย เพราะถ้าเราไม่ยอมรับอนุญาตเนี่ยมันก็เกิดความหงุดหงิดรำคาญ แต่จริงแล้วเนี่ย มันมีแมลงชนิดหนึ่งนะที่มันรบกวนเรา ไม่ว่าจะแม้จะอยู่ในเมืองก็ตามแม้จะอยู่ห่างไกลจากป่า ไอ้แมลงที่ว่าคือแมลงในใจของเรานั่นแหละ คืออะไรคือความคิดนั่นแหละ อยู่ในป่าก็มีแมลงบินว่อน แต่อยู่ที่ไหนก็ตามแม้อยู่ที่วัดอยู่ที่ อยู่ในเมืองเนี่ย มันก็มีแมลงในใจของเรานะคือความคิดที่ไม่ได้เชื้อเชิญ ความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิด พวกนี้ก็เปรียบเหมือนกับแมลงนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่นอกตัวเรามาอยู่ในใจเรา แล้วว่า อยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องเจอกับแมลงชนิดนี้แหละ อันนี้หลายคนเนี่ยพอเจอ แมลงภายในใจเนี่ย เกิดความรู้สึกรำคาญ นั่นเป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะว่า ใจเนี่ยมันปฏิเสธมันผลักไสมันไม่ยอมรับ เราไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เริ่มโดยการยอมรับมัน อนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้ มันก็ไม่ทุกข์นะ ความคิดที่มันผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เชื้อเชิญเนี่ยหรือเราไม่ได้ตั้งใจคิดเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่อะไรเลย แต่ทำไมเราทุกข์นะเพราะเราไม่ยอมรับ เราไม่ยอมอนุญาตให้มันเกิดขึ้น เราไม่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ทั้งที่มันเป็นธรรมดา ในป่าก็มีแมลง ในหัวเราก็มีความคิด หลายคนเนี่ยรำคาญก็เลยมา มาวัดเพื่อจะมาฝึกสติมาทำสมาธิ ด้วยความคาดหวังว่าเนี่ย ทำแล้วมันก็จะไม่มีความคิดอยู่ในหัว พูดง่ายๆคือมาปฏิบัติเพื่อดับความคิด ซึ่งนี่คือความเข้าใจที่ผิดนะอันนี้พูดไปแล้วเมื่อวานนะความเข้าใจที่ผิด อันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยนะ ของคนที่มาปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติเพื่อ ดับความคิดเพื่อไม่มีความคิดในหัว เพราะคิดว่าพอมีแล้วมันรำคาญ ที่จริงความรำคาญไม่ได้เกิดจากความคิดหรอกแต่มันเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับมัน เมื่อคนที่อยู่ในป่าเนี่ย เวลาเจอแมลงแล้วรำคาญเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวแมลงหรอกแต่เป็นเพราะ เราไม่ชอบมัน เราไม่ยอมรับมัน แต่พอเราเปิดใจยอมรับมันนะ แม้มันจะบินว่อนไปว่อนมาเราก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไร ไอ้ความคิดในหัวก็เหมือนกันนะ มันห้ามไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เช่นในกับแมลงในป่า ความคิดในหัวเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ ด้วยการยอมรับมัน ไอ้ที่เรามาเจริญสตินี่ก็เพื่อเรามาฝึกให้ ให้เห็นว่าความคิดในหัวเป็นธรรมชาติ รวมทั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมาด้วย เรียนรู้ที่จะยอมให้มันเกิดขึ้นได้ หลายคนที่มา เจริญสติทำสมาธิเนี่ย พอคิดว่ามาเพื่อดับความคิดเนี่ย สิ่งที่ทำอันดับแรกคือพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด อันนี้เพราะว่า ไม่ยอมให้มีความคิดเกิดขึ้น แต่หลวงพ่อเทียนนี่ท่านสอนอีกอย่างนึงนะสอนว่านี่จะไปห้ามความคิด อย่าไปห้ามความคิด อย่าไปบังคับจิตไม่ให้คิด ยอมให้มันเกิดขึ้น มันคิดก็คิดไป หน้าที่ของเราคือว่ารู้ทันมัน แล้วพอรู้แล้วก็รู้เฉยๆนะไม่ผลักไส ไม่กดข่มส่วนใหญ่เนี่ย เราพอเราไม่ชอบให้มีความคิดเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเริ่มจากเริ่มต้นจากการบังคับจิตไม่ให้คิด แต่เมื่อบังคับยังไงมันก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ อันนี้พอมีความคิดเกิดขึ้น ก็เลยบังคับก็เลยพยายามกดข่มมันไม่ให้คิดพยายามกดข่มมันเพื่อผลักไสมัน เสร็จแล้วก็เครียดเพราะว่าทำยังไงก็ไม่สำเร็จ ยิ่งกดข่มมันก็ยิ่งผุดโผล่ เหมือนกับยิ่งห้ามก็เท่ากับยิ่งยุนะ อันนี้เรียกว่าไม่รู้จักอยู่กับ ความคิดและอารมณ์ ถ้าเรารู้จักอยู่กับมันเนี่ยเออมันมา เราก็แค่เห็นมันเฉยๆเคล็ดลับตรงนี้แหละมามันเกิดขึ้นก็เห็นมัน ไม่เข้าไปผลักไสหรือไหลตามมัน อันนี้เป็นวิธีทำให้เราอยู่กับความคิดและอารมณ์ ที่เกิดขึ้นได้ บางทีมันจะอาจจะมีความเบื่ออาจจะมีความหงุดหงิดอาจจะมีความ รู้สึก ซึม ก็แค่ยอมรับมัน แม้กระทั่งความรู้สึก สังกตายเนี่ย หลายคนเนี่ยเคยมีความ เบิกบานแจ่มใส แต่แล้วต่อมาอยู่ดีๆก็เกิดความรู้สึกสังกตาย เบื่อ โหเป็นทุกข์มากเลยทำยังไงก็ไม่หาย แต่พอเราเรียนรู้ที่จะ ยอมรับมัน พอยอมรับมันได้อนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้เออมันก็หายทุกข์ ที่หายทุกข์นี่ไม่ใช่เพราะมันเพราะมันหายไปนะมันก็ยังอยู่ แต่ใจไม่ผลักไสมันละใจยอมรับมันได้ อันนี้ก็ทำนองเดียวกับเวลาอยู่ป่าเนี่ยมันมีแมลงมา เราห้ามมันไม่ได้นะ ไม่มีป่าพื้นที่ไหนที่มันไม่มีแมลง แต่ถึงแม้มันมาเราก็อยู่กับมันได้ด้วยการยอมรับมัน เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่มีแค่แมลงมันก็มีเชื้อโรค เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเราเคยคิดว่าเราจะ กำจัดเชื้อโรคไปจาก โลกมนุษย์ได้นะอันนี้คือความคิด เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อน ตอนที่ตื่นเต้นนะ กับการมียาปฏิชีวนะกับการค้นพบวัคซีนต่างๆมากมายรวมทั้ง ดี ดี ที คิดว่าเราจะเอาชนะเชื้อโรคได้ แต่ตอนนี้เรายอมรับแล้วว่าไม่มีทางเอาชนะมันได้ ไม่มีทางกำจัดมันให้ออกไปจากโลกได้ หรือออกไปจากชีวิตของเราได้ แล้วทำยังไงนะก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แต่อยู่กับมันด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น พอเราสร้างภูมิคุ้มกันเราให้มันแข็งแรงให้มันรวดเร็ว เชื้อโรคมา ภูมิคุ้มกันก็เอาอยู่ บางทีภูมิคุ้มกันก็ไม่ได้เอามันตายนะเพียงแค่จำกัดบริเวณของมัน ไม่ให้มันอาละวาดอย่าง ในตัวเราเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อ วัณโรคอยู่ก็ได้คนประมาณหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ประชากรโลกเนี่ยมีเชื้อวัณโรค อยู่ในตัวอาจจะอยู่ในปอด แต่ทำไมไม่ป่วยนะเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ย คุมมันเอาไว้ได้ อาจจะรวมไปถึงมะเร็งด้วยนะบางคนก็มี มีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัวแต่ว่าทำไมไม่เป็นมะเร็งก็เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยยังคุมมันอยู่ได้ ถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่พอเราต้องสร้างหรือเสริมขึ้นมาด้วยการฉีดวัคซีน หรือว่ากินอาหารบางชนิด รวมทั้งอาจจะเติมแบคทีเรียบางประเภทเข้าไปด้วย เช่นเดียวกันในความคิดและอารมณ์นะที่มันที่ไม่ได้เชื้อเชิญเนี่ย ถามว่าเราต้อง ต้องการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เราก็ต้อง ถ้าเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ทุกข์ได้เนี่ย เราก็ต้อง เสริมสร้างภูมิคุ้มใจขึ้นมา ไอ้ภูมิคุ้มใจเรามีอยู่แล้วคือสติ สติมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ย ที่ช่วยรักษาใจไม่ให้ความคิดและอารมณ์เนี่ยเข้ามา รบกวน แต่สติของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยมันมันอ่อนแอ มันไม่ไม่ไม่สามารถคุ้มกันจิตได้ดีพอความคิดและอารมณ์ต่างๆก็เลยเข้ามาเล่นงาน เล่นงานในความหมายที่ว่าใจเราพอไม่มีสติมันก็ เกิดอาการปฏิเสธผลักไสความคิดและอารมณ์ต่างๆไม่รู้จักการเห็นแต่เผลอเข้าไปเป็นเข้าไปยึด เมื่อมันเกิดขึ้นเราจะเห็นมันโดยที่ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยก็ต้องอาศัยสติ แต่ถ้าสติเราอ่อน ก็เหมือนกับเรามีภูมิคุ้มกันในใจที่ยังไม่แข็งแรง แล้วเราจะทำไงก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในจิตใจให้มากขึ้น ด้วยการเจริญสติให้มี ความ เข้มแข็งปราดเปรียว พอเรามีสติที่เข้มแข็งเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยหรือใจเราเนี่ยอยู่กับ ความคิดและอารมณ์ต่างๆได้ แม้มันจะมีความคิดบางอย่างไม่ได้เชื้อเชิญเข้ามา แถมพ่วงพาอารมณ์ที่เป็นอกุศลตามมาอีกเช่นความโกรธความโศกความเศร้าความหงุดหงิดความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งโลภะกำหนัดราคะ ไอ้พวกนี้เราถ้าเราเกี่ยวข้องมันไม่เป็นมันก็เล่นงานเรา จนแย่ไปเลย บางทีใจทุกข์ไม่พอเนี่ย ยังไปสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น แต่พอเรามีสติที่ เร็วแข็งแรงมีความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่อง ใจก็อยู่กับความคิดอารมณ์พวกนี้ได้ผุดขึ้นมาแต่มันทำอะไรใจไม่ได้ เพราะว่าแค่เพราะใจเราเนี่ย แค่ วางระยะห่างจากมัน เหมือนกับไฟเนี่ยไฟมัน ถึงแม้จะยังไม่ดับนะแต่ว่ามันไม่ทำความทุกข์ให้กับเราตราบใดที่เรา ยืนอยู่ห่างมัน ถ้าเราอยู่ห่างมันห่างมันไกลเท่าไหร่ ไฟแม้จะลุก นะ เราก็ไม่ร้อน แต่แม้จะเป็นไฟกองเล็กๆถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้มันเราก็ร้อน บางทีไม่ใช่แค่อยู่ใกล้ ถลำหรือกระโดดลงไปในกองไฟ ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ อันนี้คือไอ้ไฟนี่คือคือไฟโทสะ คือไฟราคะ หรืออาจจะรวมถึงความโศกเศร้า ไฟแห่งความทุกข์ มันเกิดขึ้นมาในใจแต่ว่า เราไม่ทุกข์ก็ได้ ถ้าเราอยู่ อยู่ห่างจากมัน อันนี้แหละคือความหมายที่ว่าเนี่ยเวลามีทุกข์แล้วก็เห็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ มีความทุกข์เกิดขึ้นมีความคิดอกุศลเกิดขึ้น เห็นมันนะ ไม่ค่อยไปเป็นมัน เห็นได้ยังไงนะก็เพราะมีสติ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้มันจะ ความคิดหรืออารมณ์หรือความทุกข์เกิดขึ้นในใจ แต่ว่าใจไม่ทุกข์ด้วยนะ เรียกว่าอยู่กับมันได้ แต่อยู่กับมันในลักษณะที่ไม่ ไม่ถูกมันครอบงำเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกนี้นะ ให้ได้นะตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนอาจจะยัง ยังไม่สามารถห้าม ความคิดและอารมณ์เหล่านี้ได้ มันยังเกิดขึ้นอยู่เพราะเรายังมี อวิชชา พอมีการกระทบเกิดขึ้น มันก็เกิดอารมณ์โกรธเศร้า เสียใจหงุดหงิดตามมาแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าใจไม่เป็นทุกข์นะ เพราะว่าหนึ่งเรายอมรับมัน เราไม่ปฏิเสธไม่ผลักไส ซึ่งเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าคนเราเนี่ย มัน มีแนวโน้มที่จะไปรวมรันพันตัวกับอารมณ์เหล่านี้เหมือนกับเวลาเจอแมลงก็อยากจะไปปัดไล่มันบางทีก็ ตบมันด้วยซ้ำ ในการที่เราจะยอม ให้มัน มาบินวนเวียนอยู่รอบตัวเรา มันยาก แต่ถ้าเรายิ่งหงุดหงิดรำคาญเรายิ่งทุกข์ ไอ้ความคิดก็เหมือนกันนะแม้มันจะอยู่ภายในหัวเรา แต่ถ้าหากเราไม่ยอมรับมัน เราไปรวมรันพันตัวกับมัน ให้เราความความทุกข์ก็เกิดขึ้นในใจ หรือบางทีไปหลง นะ หลงไปยึด หลงยึดความคิดเหล่านั้นอันนี้เราเข้าไปเป็น ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ อันนี้เรียกว่าทุกข์เพราะความคิด คนเราทุกข์เพราะความคิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยพูดอย่างนั้นไม่ถูกนะเราไม่ได้ทุกข์เพราะความคิดหรอก แต่เราทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิดต่างหาก ความคิดถ้ามันเกิดขึ้นเรารู้ทันนะเออ มันทำอะไรเราไม่ได้แถมเราได้ประโยชน์จากมันด้วยนะ เออทำให้เรารู้ว่าเออ เรายังมี ความคิดแบบนี้อยู่ เรายังมี มุมมองแบบนี้อยู่ ก็ทำให้เราระมัดระวัง เพราะแม้เราจะ ปฏิบัติตนดียังไงนะบางทีมันมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้น ความอิจฉา ความคิดร้ายต่อเพื่อนบางทีมันมีใจความคิด ตำหนิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายคนไม่รู้นะเพราะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เท่าทัน ทั้งที่มันมีนะแต่ไม่รู้ ไม่เห็น นะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วเราเห็นมันเอออย่างนั้นเราก็รู้นะเออมันมีความคิดแบบนี้นะ เราก็จะได้รู้ว่าเราก็ไม่ได้เป็น คนวิเศษวิโสเราก็ยังเป็นปุถุชน แต่ขณะเดียวกันเราก็พยายามรักษาใจเราไม่ให้ความคิดเหล่านี้ครอบงำก็เรียกว่าได้ประโยชน์จากความคิดเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เราเนี่ย หันมาพัฒนาตนให้มากขึ้น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความรู้เท่าทันกิเลส ในใจช่วงนี้